หากพูดถึงสัตว์ประจำชาติไทย หลายคนคงนึกถึงช้างไทย สัตว์บกที่ยิ่งใหญ่คู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนาน แต่คุณทราบหรือไม่ครับว่า บนผืนแผ่นดินขวานทองแห่งนี้ ยังมีสัตว์ปีกอีกชนิดหนึ่ง ที่ได้รับเกียรติยศสูงสุด ให้ดำรงตำแหน่งเป็นนกประจำชาติไทย ด้วยความงามราวกับภาพวาด สีสันที่เหมือนเปลวเพลิงตัดกับเรือนร่างสีเทาฟ้า และท่วงทาการเดินที่สง่างามดังราชสีห์ นี่คือเรื่องราวของไก่ฟ้าพญาลอ ราชันแอ่งพงไพร ที่ผูกพันกับตำนาน ความเชื่อ และระบบนิเวศของไทยมายาวนาน วันนี้จะพาคุณเดินเข้าป่า ไปทำความรู้จักกับพวกมันให้ลึกซึ้งกว่าที่เคยครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิถีชีวิตจริงของมัน เรามาย้อนดูที่มาของชื่อกันก่อนครับ ชื่อไก่ฟ้าพญาลอนั้นไม่ได้ถูกตั้งขึ้นมาลอยๆ แต่มีรากฐานมาจากวรรณคดีไทยระดับตำนานอย่างเรื่องลิลิตพระลอ ในวรรณคดีมีฉากสำคัญที่ปู่เจ้าสมิงพราย ได้เสกไก่แก้วที่มีความงามเป็นเลิศ เพื่อไปล่อให้พระลอหลงไหลและตามมาหาพระเพื่อนพระแพง ความงามของไก่ฟ้าชนิดนี้จึงถูกนำไปเปรียบเปรยกับความหล่อเหลาของพระลอ หรือความงามของไก่แก้วตัวนั้น จึงกลายมาเป็นชื่อไก่ฟ้าพญาลอนั่นเองครับ และความงามนี้เองก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เมื่อปีพุทธศักราช 2528 รัฐบาลไทยได้มีมติยกย่องให้ไก่ฟ้าพญาลอ เป็นนกประจำชาติไทย เพื่อสร้างความตระหนักรู้และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม และหาได้ยากชนิดนี้ครับ แล้วไก่ฟ้าพญาลอหน้าตาเป็นอย่างไร ทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นนกที่สวยงามที่สุดชนิดหนึ่ง เริ่มกันที่ตัวผู้ก่อนเลยครับ นี่คือพระเอกของเรา ตัวผู้จะมีขนาดตัวประมาณ 80 เซนติเมตร สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือหน้ากาก ไม่ใช่หน้ากากจริง ๆ นะครับ แต่มันคือแผ่นหนังสีแดงสดที่ขยายใหญ่คลุมทั่วใบหน้า ตัดกับขนลำตัวสีเทาอมฟ้า แต่จุดไฮไลท์จริง ๆ อยู่ที่กลางหลังครับ คุณเห็นสีเหลืองทองนั่นไหม นี่คือที่มาของชื่อภาษาอังกฤษว่า Siamese Fireback หรือหลังเพลิงแห่งสยาม ขนบริเวณนี้จะมีสีเหลืองเหลือบแดง ยามเมื่อถูกแสงแดด มันจะส่องประกายระยิบระยับเหมือนเปลวไฟ เป็นเสน่ห์ที่ใช้ดึงดูดตัวเมียและข่มขวัญคู่ต่อสู้ ส่วนตัวเมียนั้นจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ธรรมชาติออกแบบให้พวกเธอต้องทำหน้าที่แม่ ผู้ปกป้องไข่และลูกนก ขนของตัวเมียจึงเป็นสีน้ำตาลแดง หรือสีน้ำตาลเชสนัททั้งตัว และมีลายเกล็ดสีดำที่ปีก สีสันแบบนี้ไม่ใช่ความจืดชืดนะครับ แต่มันคือสุดยอดชุดพรางตัว เมื่อพวกเธอนั่งกกไข่บนกองใบไม้แห้ง ศัตรูแทบจะมองไม่เห็นเลยทีเดียวครับ ไก่ฟ้าพญาลอเป็นนกที่รักความเป็นไทยอย่างแท้จริงครับ เพราะถิ่นกำเนิดหลักๆ พบได้มากในประเทศไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนามตอนใต้ สำหรับในบ้านเรา พวกมันชอบอาศัยอยู่ในป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรัง และป่าผสมผลัดใด ที่ระดับความสูงไม่เกิน 800 เมตร จากระดับน้ำทะเล โดยเฉพาะบริเวณที่มีป่าไผ่หรือแหล่งน้ำซับใกล้ลำธาร ถ้าคุณเดินป่าแล้วเจอสภาพแวดล้อมแบบนี้ ให้ลองสังเกตดีๆ คุณอาจจะโชคดีได้เจอพวกมันครับ ในเรื่องอาหารการกิน ไก่ฟ้าพญาลอเป็นสัตว์ที่ไม่เลือกกินมากนัก omnivore พวกมันกินได้ทั้งพืชและสัตว์ เมนูโปรดคือแมลง ตัวหนอน ไส้เดือน สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก รวมถึงเมล็ดพืช ขุยไผ่ และผลไม้สุกที่ร่วงหล่นจากต้น พฤติกรรมหนึ่งที่น่าสนใจคือ พวกมันมักจะออกหากินเป็นคู่หรือเป็นครอบครัวเล็กๆ ในตอนเช้าตรู่และตอนพลบค่ำ ส่วนเวลากลางวันที่อากาศร้อนๆ พวกมันมักจะซ่อนตัวพักผ่อนตามพุ่มไม้หนาทึบ เมื่อฤดูผสมพันธุ์มาถึง ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม ป่าจะเป็นเวทีประชันโฉม ตัวผู้จะพยายามเรียกร้องความสนใจจากตัวเมีย ด้วยการยืดอก โชว์แผ่นหลังสีทอง และที่สำคัญคือการตีปีก พวกมันจะกระพือปีกทีๆจนเกิดเสียงดังพึบพึบพึบเพื่อประกาศศักดาว่าข้านี่แหละแข็งแกร่งที่สุดในย่านนี้ หลังจากจับคู่สำเร็จ ตัวเมียจะทำรังง่ายๆบนพื้นดิน โดยขุดหลุมตื้นๆปูด้วยใบไม้แห้ง แม่นกจะวางไข่ประมาณ 5-8 ฟอง และใช้เวลาฟักประมาณ 24-25 วัน ลูกนกที่เกิดมานั้นเป็นพวกพร้อมลุย คือเมื่อขนแห้งปุ๊บ ก็สามารถเดินตามแม่ไปหากินได้ทันที ความน่ารักของครอบครัวไก่ฟ้าคือ พ่อและแม่มักจะช่วยกันดูแลลูกๆ จนกว่าจะโตพอที่จะดูแลตัวเองได้ครับ แม้ไก่ฟ้าพญาลอจะเป็นนกประจำชาติ และมีความสำคัญทางระบบนิเวศในฐานะผู้กระจายเมล็ดพันธุ์พืช แต่สถานะของพวกมันในปัจจุบันกลับน่าเป็นห่วงครับ ในระดับโลก องค์การ IUCN จัดให้ไก่ฟ้าพญาลออยู่ในสถานะ Near Threatened หรือเกือบอยู่ในข่ายใกล้การสูญพันธุ์ ภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ศัตรูตามธรรมชาติครับ แต่คือมนุษย์นั่นเอง การลักลอบล่าเพื่อนำมาเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงาม การวางกับดัก และการบุกรุกทำลายป่าที่เป็นบ้านของพวกมัน ล้วนแล้วแต่ทำให้ประชากรของไก่ฟ้าพญาลอลดน้อยลงไปทุกทีครับ แต่ก็ยังมีข่าวดีครับ ปัจจุบัน กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้มีการเพาะขยายพันธุ์ไก่ฟ้าพญาลอ เพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในหลายพื้นที่ และกฎหมายไทยก็คุ้มครองอย่างเข้มงวด การล่าหรือครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษหนักทั้งจำทั้งปรับครับ ไก่ฟ้าพญาลอไม่ได้เพียงแต่เป็นนกที่มีความสวยงาม หรือเป็นเพียงสัญลักษณ์ในหน้ากระดาษหนังสือราชการเท่านั้นครับ แต่พวกมันคือลมหายใจของผืนป่า คือดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และเป็นมรดกทางชีวภาพ ที่บรรพบุรุษเก็บรักษาไว้ให้พวกเราครับ การที่เราได้รู้ได้เข้าใจชีวิตของพวกมัน คือก้าวแรกของการอนุรักษ์ เพราะเราจะไม่มีวันปกป้องสิ่งที่เราไม่รู้จัก และเราจะไม่มีวันรักสิ่งที่เราไม่เห็นคุณค่าครับ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติ แล้วโชคดีได้เจอราชันแห่งพงไพรตัวนี้ อย่าลืมเฝ้ามองดูพวกมันด้วยความเงียบสงบ และเก็บภาพความประทับใจด้วยสายตาหรือกล้องถ่ายรูป แทนการเบียดเบียนนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวสาระน่ารู้เกี่ยวกับสัตว์โลกและธรรมชาติของเมืองไทยแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราผลิตคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ